เห็นเขาบอกว่าเลื่อนไปอีกเนี่ย
ขึ้นเขาไหวเปล่า ตอนนี้จะขึ้นเขาแล้ว โอ้เบิ้งหน่อใหม่ด้วย เบิ้งหน่อใหม่มันออกหน่อ หน่อใหม่ มีแต่หน่องาม อย่างสวยเลย เออ จะขึ้นไปไหม เดินขึ้นไปเปล่า เดินขึ้นไปก็ได้เดินไหวไหมเตย เดินไปไปชมสักนิดหนึ่งก็ได้
ขึ้นไปเลยค่ะ
อืม ไปชมตรงนั้นมีอะไรบ้างเราก็จะได้รู้ อืม กระไดชันมาก สวยงามมาดูดูข้างด้านหลัง วิวสวยมากครับ สวยมากเลย
มองเห็นทะเล
อืม
มองเห็นทะเลพ่อ
ระวังมันระวังมันร่วงนะระวังมันเดิน เตย
เฮ้ยระวัง
จับราวก็ได้
จับเราไม่ได้ เดี๋ยวเรามันจะจับเอา
โอ้
จับเอามา
กระไดกระไดสูงกระไดสูงมากเลย
อืม
แต่ละก้าว แต่ละก้าวเหนื่อยมาก เตยหันหน้ามา
นั่งพักนั่งพัก
สวยงามมากครับผม ดู โอ้โห ยืนตรงนี้นะ ยืนตรงนี้เดี๋ยวถ่ายรูปให้
เออ ดูก่อนมันจะเป็นลมก่อนแล้วไม่ได้ออกกำลังกาย
หันหน้ามายืนข้างข้าง เออ อืม หันหน้ามาดิ หันหน้ามาบอกหันหน้ามานี่เออ